พี่น้องจ้าเบิง จะให้เบิงบลูเบอร์รี่ป่าแบบลูกใหญ่ๆทุกคน คือแบบ ดู เยอะมากทุกคน นู่นน่ะ เป็นไง สะใจมากเลยตักวันนี้จ้ะ นี่ให้ดูที่เดียวนะ นี่ <laughs> เอ้ย Hvor er den?
Men jag har gjort en gång redan. Själv.
ของป้าป๋าไม่มีเลยเด้อคนเอามาใส่กับเขาเนี่ยไม่มีเลย ทักทายกันในรถนะจ้าทุกคน วันนี้ จะบอกว่าวันนี้ฝรั่งมี holiday อีกหนึ่งอาทิตย์นะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วก็ ไม่ได้ไปไหนจ้ะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยเนาะพี่น้องด้วยโควิดนี่แหละจ้ะก็เลยไม่ได้ไปไหนก็เลย วันนี้ก็เลยจะเข้าป่าไป ตักบลูเบอร์รี่จ้ะทุกคนเพราะว่า มันเริ่มสุกแล้ว แล้วทีนี้เวลาตักอ่ะมันจะเละเนาะทุกคนก็เลยแบบ วันนี้คงเป็นงวดสุดท้ายที่เราจะตักแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ๋านั่นแหละไปดูว่าเราจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนเนาะจ้ะเพราะว่าก้มๆเงยๆกับปวดหลังน่ะนะทุกคนก็คือตักครั้งหนึ่งก็ประมาณ3 ถึง 1 อาทิตย์แบบว่าต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะเพราะว่ามันปวดหลังนะจ๊ะ ฮันละก็วันนี้จะพาเข้าป่าตักบลูเบอร์รี่นะจ๊ะแล้วก็ จะบอกว่า ป่าแห้งมากจ้ะทุกคนเมื่อเช้าเนี่ยฝนตก แต่ไม่รู้ว่าป่าที่เราจะไปน่ะ ฝนมันตกหรือเปล่า แต่ว่าทางบ้านเราอ่ะ ฝนตกเมื่อเช้าเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เออ ถ้ามันตกแล้วมันจะพอมีเห็ดเหลืองไหมเห็ดมันปูไหม ก็ทางนี้ไม่มีเห็ดเลยจ้ะปีนี้ก็คือเงียบเหงามากจ้ะแต่ไม่เป็นไรเราได้บลูเบอร์รี่ก็คือไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องหาเห็ดเนาะจ้ะทุกคนจ๋าใครที่เขาได้เห็ดก็ดีใจด้วยเนาะแบบว่าเอามาแกงเอามาเฮ็ดอาหารได้สะดวกสบายยังสี่นะจ๊ะส่วนของอีแม่ก็เห็ดเมื่อ เห็ดผึ้งหวานยังอยู่ยังมีอยู่น่ะนะก็เลยแบบ ไม่ได้กระตือรือร้นเรื่องเห็ดเท่าไหร่ แต่ถ้ามีก็เก็บจ้ะอีเมถ้ามีก็เก็บจ้ะกะบ่ได้สรรหาน่ะนะแต่ว่าพอถึงฤดูมันเราก็อยากจะเก็บเนาะจ้ะอย่างเช่นฤดูบลูเบอร์รี่เราก็ตักบลูเบอร์รี่นะจ๊ะทุกคนจ้ะโอเค เดี๋ยวเราไปป่ากันเนาะนั่นแหละ ตรงนี้เป็นสถานที่ แบบเช่า เลี้ยงจัดเลี้ยงงานปาร์ตี้มีแบบ เต้นรำอะไรอย่างนี้จ้ะคือจะ บางคนเพิ่นก็เอาเช่างานวันเกิด บางคนก็จัดงานเต้นรำอย่างจังสี่จ้ะซึ่งเป็นสถานที่ที่เก่าแก่มากเลยจ้ะทุกคนนี่หลายๆปีเลยตรงนี้จ้ะ ช่วงนี้ก็บ่ ใครเห็นไผมาจัดงานปาร์ตี้เท่าไหร่จ้ะเพราะว่าด้วยโควิดอะจ้ะนี่ เดี๋ยวฉีดสเปรย์ก่อนเข้าป่ากันจ้ะ ฉีดสเปรย์ก่อน เมื่อคืนฝนมันตกนะจ๊ะอันนี้ตักบลูเบอรี่ก็สิแฉะจังซี่นะทุกคนนั่นแหละ แต่ก่อนเขาก็ต้องฉีดสเปรย์ก็คือแม่ทายากันยุงมาแล้วจะตามหูตามอันนี้เนาะเพราะว่าส่วนมากยุงอะสิกัดช่วงหน้าผากอย่างจังซี่ก็เลยทายากันยุงมาแล้วนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าป่ากันจ้ะ รอบแรก
ฝรั่ง
<laughs> นี่ทุกคน มาเลยก็เริ่มเลยนะจ๊ะตักบลูเบอรี่เด้อทุกคน ทักทายกันในป่านี่แหละจ้ามื้อนี้ ยุงวีวีวีอยู่จ้ะฝนตกเด้มือเช้านี่ มื้อเช้าฝนตก ยุงแตกเลยจ้ะ อากาศเย็นเด้ <laughs> วันนี้ ได้กี่ลิตรก็เอาจ้ะ ขอแค่10 ลิตรเต็มนี่ก็พอจ้ะ <laughs> คือเก่า ขอ10 ลิตรคือเก่าจ้ะทุกคน พอมันแฉะแล้วก็ มันอันนี้นะจ้ะ พอมันแฉะแล้วมันเวลาหล่อนนะมันหล่อนยากจ้ะทุกคน ตกมาอากาศแห้งๆฝนบ่ตกก็จ้ะ แต่ก็ เลือกวันบ่ได้จ้ะ มื้อใดฝนบ่ตกก็มาจ้ะ <laughs> จ้ะ ไปจ้าทุกคน
Hello, what you doing?
Blueberry.
Blueberry picking.
ใช่
You not have enough blueberry?
No.
Oh.
I think so.
20 ลิตร is nothing.
No.
Okay, we have done saft and jam for it. <laughs> But you still have something, maybe?
เยอะมาก คือทุกคนบลูเบอรี่เยอะมากยังเหลืออีกฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้
Yes.
แบบเยอะอะเยอะจริงๆอะ
Yeah, a lot of bushes look like this. Blueberry muck.
ใช่
And she picking like a machine.
I know. I ไม่ได้ตักเอาแต่ ใบเหมือนอยู่
So if you're picking 10 ลิตร, maybe you pick hock 7 ลิตร and I pick see you some.
I know.
Yes.
This is my favorite.
Yeah, you really like this, yeah?
I like to work like this.
Yes.
Use my power.
Yes, that's good.
โอ้ไปตรงไหนก็มีพี่น้องเอ้ยหลายขนาดเลย แต่ยุงก็เยอะเช่นกันอุ้ยยุงเต็มเลย
Jung muck.
ยุงเยอะมาก 2 minutes.
Yes, you're picking for 150 now, and you pick so much.
I know.
Yes. Okay.
You give me a lot. Guess was July.
อันนี้อีแม่มาร่อนในถนนเลยจ้ะเพราะว่าเก็บข้างทางแบบลูกใหญ่ๆอ่ะจ้ะทุกคน เก็บข้างทางลูกใหญ่มาก
But I don't know why I should be so lonely when I close my eyes. Imagine you're mine. Sometimes I feel tired of my heavy thoughts.
เอ้ย Hvor er den?
Nej, men jag har ju gjort det en gång redan. Själv.
It's like
ของป้าป๋าไม่มีเลยเด้อทุกคนเอามาใส่กับเขาเนี่ยไม่มีเลย
we're on the road.
Yes, I do.
And I'm on
ได้น้อยดีกว่าบ่ได้เลยเพิ่นว่าจังซี่เนาะกะแม่นอีหลีจ้ะกะเว้าหยอกเว้าหัวเล่าซื่อๆดอกจ้ากะคือแบบคนบ่คือเฮ็ดจังไดก็บ่คือแต่ว่ากะเว้าหัวเว้าหยอกกันซื่อๆดอกจ้ะจริงๆล่ะมาเป็นหมู่ก็ดีใจแล้วจ้ะเพราะว่า มาป่าผู้เดียวเนี่ยมันเป็นตาย้านจ้ะทุกคนมันต้องมีหมู่ หั่นล่ะอย่างน้อยๆก็เห็นเสือสีฟ้าย่างไปทั่วป่ากะมีแฮงแล้วจ้ะดีกว่าอยู่ผู้เดียวจ้ะ เปียกหมดแล้วจ้ะ ฝนมันตกค่ำมื้อคืนมื้อเช้า เปียกหมด
Like you used to say.
ยังบ่ทันได้เข้าป่าเด้จ้ะนี่เพราะว่ายังอยู่ในถนนอยู่เลยจ้ะ ถนนคนยาง ได้หลายแล้วจ้ะแป๊บเดียวเองเห็น เยอะมากทุกคน อีแม่ว่าจะเก็บรอบสุดท้ายเอ้ยคือสีเสียดายแท้ว่าคือสิมาอีกบ่เหรอ <laughs> มันบ่มีไผมาตักนะจ๊ะบ่เห็นฝรั่งเลยปีนี้ เห็นแต่ เห็นครั้งเดียวฝรั่ง แต่ว่าบ่แม่นมองนี่ดอกจ้ะ ไม่ใช่ตรงนี้ ไปอีกป่าหนึ่งอะจ้ะป่าเก็บเห็ดดำพุ่นน่ะ หนะเจอฝรั่งอยู่ แต่เนี่ย บ่มีไผเขามาตักเลยจ้ะ แล้วลูกช่ำๆเนาะ ลูกใหญ่มาก <laughs>
You gave me the light.
หลายคนบอกให้ อีแม่เอาไปขายบ่ขายดอกจ้ะ
Guess was July.
บ่อยากได้เงินจ้ะอยากกินอย่างเดียวจ้ะ <laughs>
You said we'll be back.
บ่แม่นหยังดอกจ้ะมันบ่พอสิได้ขายดอกจ้าทุกคน
I don't know why.
หมายถึงว่าอัน เขาบ่ได้ตักหลายขนาดนั้นนะจ้าทุกคนก็คือแบบบ่ได้มาทั้งวันเนาะล่ะแล้วก็ตักเนาะทุกคนคือเรามีกิจกรรม
I should be so
อีก
When I close my eyes,
หลายอย่าง ที่เราต้องทำอย่างเงี้ย ก็คือเงินไม่อยากได้เราเอาไปแปรรูปอย่างอื่นเราก็ไม่ต้องซื้อไงทุกคน
imagine
ใหญ่ๆเลยจ้ะ โอ้ยนั่งนี่กะ สิเปียกพี่น้อง โอ้ยนั่
Sometimes I feel
งงงๆในดงบลูเบอรี่เลยจ้ะทุกคนฝรั่งกับคนไทยแบบว่า
of my heavy thoughts.
happy มากเลยจ้ะ happy บ่คนฝรั่ง มานี่สิอุ้ย
It's like start a fire.
บลูเบอรี่เยอะไหมบลูเบอรี่เยอะไหม
Yeah, blueberry muck today.
เยอะมากทุก คน
But now I start again, so it's gonna come so much this.
ดู
Oi. Shit, he's not.
วันนี้เลือกได้แบบ ลูกใหญ่ๆ อ่ะทุกคน
Can you look like this?
แบบแมลงเยอะเนาะจ้ะเพราะว่าวันนี้ฝนตกไง ฝนตกไง
Yes.
ฝนตกเมื่อเช้าแล้ว แมลง เยอะ
Wet in my ass.
ลูก คือ ได้ครึ่งคุแล้วอ่ะทุกคน นี่ฝรั่งโชว์สิได้ครึ่งคุแล้วจ้ะ
Yeah, go Leo Leo today.
เยอะมากทุกคนอีแม่ว่าจะตักครั้งสุดท้ายใช่ไหม
What?
Jag sa att det är sista dag idag. Jag ska plocka.
Yes. Oh, last time today.
Not more.
No, you say that.
I say that.
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าคนไทยอะ
Yeah.
Tomorrow I come back.
I don't think you will come tomorrow.
<laughs>
Because tomorrow raining?
Oh, tomorrow raining จ้ะ
No, raining afternoon, I think. So we come morning.
โอ้โหแบบ เฮ้ย ครั้งสุดท้ายไม่ได้อะ
So Pokemon.
เอาแค่10 ลิตรเนาะวันนี้เนาะเอาพรุ่งนี้อีกเนาะ
Soon 10 ลิตร
โอ้ยทุกคน episode เดียวไม่พอจ้ะทุกคน episode เดียวบ่พอเด้อตอนเดียวบ่พอบ่พอเฮ้ยเดี๋ยวสิเก็บไปให้ย่าใหญ่อีกเพราะว่าเดี๋ยวให้แกทำแยมไว้กิน คนแก่ชอบทำแยมไว้กินเฮ้ยสุดยอดสุดยอดทุกคนจ้ะแบบต้นที่แบกระดินน่ะ ลูกใหญ่ ๆ เลยทุกคนแบบต้นมันเพิ่งขึ้นใหม่ใช่ไหมแล้วมันก็มีลูกเลยใบนิดเดียวอ่ะจ้ะทุกคนแบบโอ้สุดยอดเลยจ้ะอีแม่ภูมิใจหลายมือนี่เบิ้งนะตักสามครั้งได้เต็มมันนี่นะจ้ะทุกคนเบิ้งค่ะนะ
You gave me the love. I guess it was July. You said we'll be back. But I don't know why.
พี่น้องจ้าเบิงจะให้เบิงบลูเบอรี่ป่า
I should be so lonely.
แบบลูกใหญ่ๆทุกค น คือแบบดู
When I close my eyes,
เยอะมากทุกคนนู่นน่ะ
imagined you're mine.
เป็นไงสะใจมากเลยตักวันนี้จ้ะนี่ให้ดูที่เดียวนะ นี่ <laughs>
Try to clean up a little bit with blueberry. Take off all these leaves.
Sometimes I feel tired
Blueberry muck muck this year.
of my heavy thoughts.
It's funny to pick when it's go quick.
It's like start a fire.
But this is the boring part, clean them.
When we're on the boat and I'm on my own now, just wasting my nights without you Behind.
Oh, mosquito muck muck.
And now it is better. Like you used to say,
Yeah. See how much you
I find this old letter with a heart round my name. I see it so clear
โอ้ยไม่หวัดไม่ไหวทุกคน
that you won't believe.
เยอะจริง
I just
Men fy fan vad mosquito du.
ๆฮะ
wanna stay
Jävla mygg då.
อะไรไงเมื่อ กี้
Jag vet, men nu var det massa.
with you, my love. You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be back, but I don't know why. I should be so lonely
Look.
when I close my eyes.
Almost full now. Fuck, man.
Imagine you're mine.
เหนื่อยพลังนั่งนั่งนั่งพี่น้องจ๋าดู เอาน้ำมากินหน่อย
น้ำ
เออ ครั้งสุดท้ายแล้วจ้ะ นี่ นี่สุดท้าย แล้ว
You get the milk.
ฝรั่งกับคนไทยนั่งงงๆในดงบลูเบอรี่เยอะมาก เยอะจริงๆ
Yes.
Hvor lenge vi har vært her? ถาม แบบ
En och en halv timme kanske.
En og halv time. ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งจ้ะ นั่งตักบลูเบอรี่มื้อนี้ อันนี้สุดท้ายแล้วจ้ะ เดี๋ยวกลับบ้าน โอ้เหนื่อย โอ้ย
Wet. <laughs> Wet and poop.
ฝรั่งนั่งบ่ได้นั่งบ่เป็น Sittaก่อนså kan ta bilder och ska ha det bilder av.
Bilder?
Nej, sitta där.
Nej, men jag blir blöt i arslet.
Ja, jag är också blöt.
Ja, och jag vill inte bli blöt.
โอ้ยเดี๋ยวสิมาเก็บอีกจ้ะแล้วแต่ว่าฝรั่งสิว่าจังใดแต่ว่าอีแม่สิมาเก็บอีกจ้ะบ่งึดแต่ฝรั่งขับรถอย่างเดียว พี่โซเฟอร์ส่วนตัวบ่ต้องถามฝรั่งจ้ะ <laughs> ถามอีแม่ว่าขี้คร้านบ่ <laughs> เพราะว่า เราอยู่บ้านซื่อๆเราก็เบื่อเราก็ไปย่างนั้นย่างนี้ก็มาย่างนำป่าออกกำลังกายแล้วก็เก็บบลูเบอร์รี่ไปกินพร้อมจ้ะง่ายดีบ่ต้องไปออกกำลังกายหม้องอื่น <laughs> เข้าป่านี่ก็เมื่อยสุดๆแล้วจ้ะเหมือนการออกกำลังกายนั่นล่ะสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเต็มนี่เลยจ้ะ
Oh, full. 10 ลิตร
10 ลิตรพี่น้องเอ้ย10 ลิตรพอดีอะเนี่ย
This is 10 ลิตร <laughs>
นี่แหละคือ10 ลิตรงวดที่แล้วยังไม่10 ลิตรเต็มป๊าดพี่น้องเบิ่งสุดยอดเลยเนาะฝรั่งพี่น้องเอ้ ย
Yeah, a lot.
Tusen tack för köra
Yep, varsågod.
och hjälpa till och plocka.
Yes. Yes.
บอกว่าขอบคุณสำหรับการขับรถแล้วก็มาเก็บซอยมาอันเก็บบลูเบอรี่ซอยกะสิเอาไปบ้านเนาะจ้ะแล้วก็ทำความสะอาดเดี๋ยวว่าเราจะทำอะไรเดี๋ยวไปดูเนาะจ้ะก็คือเชฟมีเชฟอยู่ที่บ้านแล้วก็คือเชฟบักหยองเชฟอเล็กแล้วแต่นางจะจินตนาการว่านางจะทำอะไรเนาะจ้ะทุกคนจ๋าก็คือพ่อกับแม่ตักให้แล้วลูกไม่ใช่มีหน้าที่แต่ว่าเขาเป็นคนชอบทำก็ให้เขาจินตนาการว่าเขาจะทำขนมจะทำอะไรเนาะจ้ะทุกคนจ๋าขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา Tusen tack skogen för jag
Yes.
kan plocka blåbär.
Yes. Picking blueberry in the forest.
ทุกครั้งสิบอกเจ้าป่าเจ้าเขาว่าขอบคุณเด้อที่ได้เก็บเห็ดขอบคุณเด้อที่ได้อ่านเก็บบลูเบอรี่จ้ะทุกครั้งที่เข้าป่าเนาะจ้ะโอเค Vi går hem då.
Yeah, yes.
กลับบ้านจ้าทุกคนพ้อกันใหม่เด้อจ้าบ๊ายบา
Bye bye.
ย อ่ะ Varsågod. โอ้ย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 
Yes.
Vi ser av.
Full.
โอ้ยสุดยอด
This is full.
เออ
Yes.
สุดยอดสุดยอด
Good. Lot of smoothie.